สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ทางละออฟาร์มได้รับเกียรติจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้นอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเขาจัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้การน้อมนำหลักการของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติก็เริ่มแนะนำจากการเพิ่มรายได้งดรายจ่ายอะไรประมาณนั้นก่อนเลย
เป็นเขาเรียกว่าอะไรรายได้ของเราส่วนใหญ่ก็คือ ที่เราทำงานมาใช่ไหมล่ะตัวเราเนี่ยเปรียบเสมือนโอ่งครอบครัวเราเปรียบเสมือนโอ่ง รายจ่ายของเราก็คือก๊อกต่างๆนี่แหละ ถ้าเราอยากจะได้เงินเยอะๆก็หมายถึงเราจะต้องมีก๊อกที่เข้าโอ่งเยอะ
ก็เริ่มจากการอธิบายเกี่ยวกับการทำบัญชีอะไรประมาณนั้นแหละก่อนเลย
และที่สำคัญเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัด แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากเกษตรจังหวัด พัฒนาชุมชน คนแรกที่เข้ามาสนับสนุนที่ละออฟาร์มก็คือกศน เดิมไม่มีความรู้อะไร พูดก็ไม่เก่งเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
เพราะมันสิบปีแล้วไงพูดไม่เก่งปุ๊บทางกศนส่งผมไปเรียนพูดไปเรียนปราชญ์บอกเลยนะผมเป็นปราชญ์ของอำเภอแต่ไม่มีใครรู้ทางกศนส่งไปแล้วก็พอไม่รู้อะไรกศนก็อ่ะไม่รู้จริงไหมพี่แขก็ส่งไปเรียนนู่นเรียนนี่เรียนนั่น
เนื่องจากกศนเนี่ยเขาเข้ามาที่ละออฟาร์มเป็นรายแรกเลยนะก็เริ่มทั้งให้ความรู้และนำความรู้มาให้เมื่อได้เรียบร้อยแล้วเราก็นำความรู้มาเสนอต่อผู้ที่อยากรู้แบบนี้แหละนอกจากความรู้ทางด้านการเงินแล้วก็มีการพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นบันไดเก้าขั้นระบบปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามห่วงสองเงื่อนไขหรือแม้แต่กระทั่งต้นไม้ใบหญ้าเป็นอย่างไรแล้วก็โคกหนองนาโมเดลก็โดยหลักการของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละได้นำมาพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากอธิบายไปแล้วว่าพืชต้องการอะไรอย่างไรทางเราก็ได้มีการแนะนำให้ทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยและทางด้านกศน ก็ได้มาแนะนำเรื่องการทำน้ำหมักไล่แมลงก็คือสารไล่แมลงจากยาสูบนั่นแหละนอกจากทฤษฎีแล้วยังมีการได้ให้ปฏิบัติกันจริงๆด้วยนะก็เริ่มทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยกันไปก็ได้รับความร่วมมือจากผู้เข้าร่วมอบรมเป็นอย่างดีงานนี้ต้องขอขอบคุณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้นอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยของอำเภอบางบาลที่ให้เกียรติละออฟาร์มได้มาจัดกิจกรรมที่ละออฟาร์มนะครับเพราะว่าได้สนับสนุนละออฟาร์มมาโดยตลอดเลยนะละออฟาร์ม